เออด้วยเรื่องของของ เรื่องของท่อแตกใต้พระ
อืม ใช่
อืม ท่อใยหินมันบาง โอกาสแตกมีสูง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นอีกที
ตรงนี้ก็จะเป็น พี วี ซี
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่เรื่องของค่าใช้จ่ายถ้าระบบของผมมันจะราคาค่อนข้างจะสูง นะครับมันไม่พี่รู้จักงูเหล็กเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ของผมไม่ใช่งูเหล็ก นะนะฮะ
แฮะแฮะ
นะฮะ ทีนี้ เอ่อถ้าบ้านทั่วไป เขาจะมีท่อใยหินซึ่งอยู่ด้านขวา เส้นเดียว นะส่วนไอ้ท่อ พี วี ซี น่าจะเป็นท่อ พี วี ซี ที่เหมือนกับว่าตอนนั้นอาจจะมีการแก้ปัญหาโดยการสอดท่อเข้าไป แล้วเพื่อไปให้อยู่ตรงกลางบ้านหรือตำแหน่งที่น้ำพอจะออกมาได้
อืม
นะครับส่วนท่อใยหินเส้นนี้เนี่ยเราไม่ทราบว่าเขาเสียหายมากน้อยขนาดไหน ซึ่งแน่นอนท่อของคุณพี่เนี่ยอยู่ตรงกันกับ
ใช่ใช่
ในตำแหน่งแต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณพี่คิด
อ่าฮะ
นะครับมันอยู่ในตำแหน่งของไอ้บ่อหลังบ้านไอ้ท่อเล็กๆเส้นนั้นแหละ
ก็ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่านี่มันห่างอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบ เท่านั้นจากผนังบ้าน ขออนุญาตนะครับจะดูในบ้าน ก็คือหน้าต่าง ก็คือตำแหน่งนี้ตรงนี้ มีท่อลงไปจริงแต่เป็นบ่อ เมตรยี่สิบ มีท่อแค่จากพื้น สวยๆแต่ข้างล่างเป็นบ่อครับ ซึ่ง มีให้เลือกอยู่สองอย่าง เอาแบบว่าชาวบ้านนะ เปิดพื้นตรงนี้เจอบ่อ ตักของที่ออกมา เรารู้ว่าท่อสภาพปากท่อเป็นยังไงเหมือนกับที่เราเห็นบ่อตรงนั้น
อืมใช่
นะครับกับอันที่สองก็คือระบบของผม ก็คือเราจะยิงใช้ระบบเขาเรียกว่า jet cleaning ยิงจากหน้าบ้าน
มาทางนี้
มาทั้งหลังจะยิงได้มากน้อยขนาดไหน ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับว่าถ้าท่อแตก กับท่อไม่แตก ถ้าท่อไม่แตกระบบของเราจะวิ่งผ่านเส้นท่อมาได้โดยมีตัวนำก็คือท่อ
อืม
แล้วก็มาเอาของทั้งหมดในเนี้ย เท่าที่ออกได้
อืม
คือยิงให้เขาระเบิดให้มันโฟลว์ก็คือไปกวาดออกมาเรื่อยๆในขณะแต่การทำงานเป็นทำเป็น หลายชั่วโมง นะครับก็เหมือนลอกท่อแต่ว่ามันเป็นการดึงเข้าไปแค่ทีละฟุตแล้วก็ของออกฟุตเอาของออก
อืม
ทำอย่างนั้นจนกว่าจะถึงตรงจุด คอลเซ็นเตอร์นี่ต่อหน้าเนี่ยคอลเซ็นเตอร์โอเคนะก็
อืม
ขั้นตอนบ้านนู้นได้อธิบายมาระดับหนึ่ง
มันเหมือนกันเขาบอกว่าแหย่ท่อ
ก็คือก็คือใช่ ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านก็คือแหย่ของเข้าไปแหย่เครื่องมือเข้าไปแต่การทำงานมันจะต้องค่อยๆดึงออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันนั้นบ้านนู้นน่ะเขา เครื่องมือผมเครื่องในรถมันเสียก็เลยต้องใช้เครื่องเล็กทำงาน นะครับผมแต่ถ้าเครื่องใหญ่อ่ะมันทำงานได้ค่อนข้างจะรวดเร็วและดีประสิทธิภาพดีกว่า นะ ตอนนี้เครื่องใหญ่พร้อมใช้งาน แต่ประเด็นปัญหาตรงที่ว่าผมตอบพี่ไม่ได้ว่าผมใช้เวลาในการทำงานกี่ชั่วโมง
อืม
แต่ผมตอบพี่ได้ว่าระยะบ้านของพี่โดยปกติสโคปถ้ามันเป็นท่อปกตินะไม่มีการแตกหัก นะครับ ระยะกี่เมตรเป็นเงินเท่าไหร่ ผมตอบพี่ได้
อืม
นะครับแต่ ทำงานผมจะทำงานได้แค่สองอย่างหนึ่งทำได้ผ่านถ้าในกรณีท่อไม่แตกไม่หัก นะครับสองทำได้รู้ว่าตำแหน่งที่แตกที่หัก อยู่ประมาณไหนถ้าต้องการเห็นความเสียหายชัดเจนมีค่าบริการในส่วนของกล้องหรือเครื่อง ระบุตำแหน่ง ซึ่งถ้าจะแก้ไข จะแก้ไขได้ตรงประเด็นมากกว่าและตรงจุดถ้าจะต้องทุบต้องเจาะต้องรื้อมันจะถูกต้องและตรงประเด็นมากกว่าขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของ เจ้าของบ้าน นะครับแต่ถามว่าบางครั้งจำเป็นต้องใช้เครื่องมือประเภทนั้นไหม มันแค่สายเจ็ตเข้าไปแล้วถึงตำแหน่งที่ มันมีการแตกมันก็ control ไม่ได้แล้วอ่าเราก็รู้ในตำแหน่งหนึ่งแล้วแต่ถ้าอยากจะเห็นความเสียหายเพื่อวิเคราะห์ว่าเอ้ยเราควรจะ ทำอะไรกับมัน ก็ขึ้นอยู่กับพี่จะเป็นผู้วิเคราะห์ร่วมกับผมเองซึ่งก็จะเห็นจากหน้างาน ครับผม อือฮึทีนี้เนี่ยเอ่อ ระยะของมันที่ค่อนข้างจะไกล นะครับเกือบยี่สิบเมตร ประมาณสิบแปดเมตร ขอตลับเมตรหน่อย ผมจะคิดเป็น อีกสิบเมตรทันที นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นหมายความว่าพี่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า เราจะเคลียร์ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเคลียร์ไปแล้วเราพบว่าท่อแตก พี่จะต้องกลับว่ามามองทันทีเลยว่าเฮ้ยสภาพขนาดไหนบางครั้งเราอาจจะทำได้ในเช่นว่าทำให้น้ำระบายออกจากหลังบ้านออกมาได้แต่ท่อยังคงแตกอยู่ นะครับเราจะช่วยให้ถึงที่สุด ว่าระบายน้ำให้ได้ก่อน ส่วนเรื่องของการซ่อม มันอาจจะอยู่นอกเหนือขอบเขตการทำงานของผมหรืออยู่บนขอบเขตการทำงานของผมได้อย่างเช่นว่าผมมี เครื่องมือที่จะสามารถสอดเข้าไปในท่ออย่างเนี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติแตกกลางบ้านผมสามารถ ก็คือถ้าหัวผมผ่านได้นะ ผมจะสามารถสอดเครื่องมือแล้วก็สามารถซ่อมเส้นท่อพี่ใหม่ได้เลย อ่า นะครับนี่คือสิ่งที่ตรงนั้น ผมก็ อธิบายได้ลักษณะประมาณอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางบ้านนั้นน่ะได้ให้พี่เข้าไปชมวิดีโอผมใน YouTube บ้างแล้วหรือยัง
อย่าง
ซึ่งตรงนี้นี่มันค่อนข้างจะลำบากในการที่ทำให้คนอื่นจะเข้าใจในสิ่งที่เขาเข้าใจ เพราะด้วยเรื่องของงบประมาณ ไปถ่ายตรงนี้ ไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายตรงนู้น เอาไหม ไปถ่ายนู่นเลย
มาแล้วมาแล้ว อยู่เห็นอยู่
โอ้เต็มเลย
แล้วค่ะ ไม่ค่าหน่อย ต้องเปลี่ยน ไม่ได้ถ่ายสองกล้องเลย ไม่ถ่าย ขยะตรงนั้น
น่าจะจบ แต่ดินก็มีนะดินในท่อมีนะ ไปหลังบ้านเนี่ยไปหลังบ้าน หลังเครื่องซักผ้า
น้ำไม่ยุบ ไม่มีกระเพื่อมเลย
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ น้ำเต็ม ยังไม่ลง
น้ำลดไหม
ไม่เกือบล้นเกือบล้น
ไม่ไม่ไม่กระเพื่อมเลย
ไม่กระเพื่อมใช่ไหม
ไม่กระเพื่อม
มีจุดติดอยู่
ลงไหม
หน่อยๆค่ะ
ฮะ
ยังไม่ลง
น้ำมันกระเพื่อม
ออกไปหน่อยๆเนาะออกอะลง
อ๋อ อ๋อ ลงลงแล้ว
ลงหน่อย ลงหน่อยๆ
อ่าลงอยู่ลงอยู่น้ำแต่
ค่อยลงหน่อยหน่อยไม่เยอะ เนี่ยพี่ค่อยๆดู นะค่อยๆดู สองกล้องมันเห็น
อ๋อท่อมันลึกท่อมันลึกลงไปไง
นะใช่หน่อยๆมีมีพวกขยงขยะ
อ่าฮะ
ใช่
นี่ผมเมื่อเช้าผมแยงเอาไขมันออกมาเยอะเลยนะ
<laughs>
เอาน้ำอัดไปไขมันเป็นก้อนเป็นก้อน
เนี่ย ค่อยหมุน พักนึงอ่ะ มันหมุนหน่อยหน่อย ไขมันเออมีอยู่หน่อยหน่อยอ่ะดูดิ
อืม
เห็นไหมเห็นแล้วหน่อยหน่อย เห็นไหมหน่อยหน่อยดู
นั่นแหละ
ดูในกล้อง ไขมัน
นั่นไขมัน
ไขมัน ลงละ ลงละ พี่ดูได้เลย
โอเค
อ่ะ
เห็น
กล้องส่อง
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ฮะ
อ่ะโอเค
เห็นอยู่
พี่กล้องส่องเห็น นี่ ไอ้ไฟอะค่ะ
เนี่ยใช้หัวตัวนี้ ดูง่ายๆหัวตัวนี้มันจะทำงานแบบนี้พี่ อ่ะเนี่ยไหลแล้วจากหลังบ้านไหลมาแล้วเนี่ยไหลมาตลอดเลย ไหลมาตลอด
ถ่ายวิดีโอให้ลูกชายดู
ก็เข้าไปดูผมได้ใน YouTube ครับ นี่ครับลองมาถ่ายตรงนี้เอ็มหลบ
ใกล้ๆถ่ายวิดีโอนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ เข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาครับ อยู่ในบ่อครับอยู่ในบ่อเห็นน้ำไหลอยู่
อ๋อ เห็นละเห็นละเห็นละ
อ่าโอเค
อืมโอเคค่ะ
มันถุงดีกว่า เดี๋ยวพ่อจะไปเอานี่ก่อน เอ๊ะเปิดวายพ่อหน่อยไหม น้ำหกไหม อ่าหมดแล้วกัน
บอกเราเองว่า
ปูนเต็มอ่ะ พี่เนี่ยมีท่อแตกตำแหน่งแตกกับดินเหนียวเยอะ อยู่แตกอยู่ไม่ไกลครับแตกอยู่แถวๆเข้าไปเนี่ย ประมาณสักเมตรกว่า แล้วกล่องเช็คตรงไหน
ให้เราอยู่สบายไง อันนี้เป็นก็เป็นประตูไม้แล้วก็ว่าทุบออกแล้วก็มีกระจกมาใส่หน้าต่างนี่ก็ใช่ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนี้ดีหมดเลย หมดเลยไง มาแต่ตัวกับเสื้อผ้า อ่าใช่
โอเคไหม อ่า ข้อเสียนะครับผมแบบข้างแบบเนี้ยพี่ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย
อืม
พี่ควรจะต้องเปิดบ่อเอาไว้สักบ่อหนึ่งให้มันตรงกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็จะซ่อมแซมหรือทำอะไรกับตรงนี้ได้
ใช่
ใช่ไหมครับผมในอนาคต
ที่อยากจะรู้ตำแหน่งว่ามันฝาฝาปิดมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องสอดเครื่องสแกน ใช่ไหมคือต้องล้างให้สะอาดเลยพอจะมองเห็นแล้วกล้องใส่เข้าไปแล้วก็สอดเครื่องสแกนถึงจะรู้ตำแหน่งที่แน่นอน ก็ยาวตัวที่แตก
อะไรออกอ่ะ เอ๊ะไหนออกตลอดเลย
แตกเยอะครับ ท่อแตกเยอะ แตกแล้วดินเหนียวมันลงมาถล่มแตก
อยู่สองเดือนแรกไอ้ไอ้เหลืองก็อยู่อยู่ในข้อหาแล้ว
อ๋อไม่ของ
ไม่ยอมกาแฟไม่รู้
ของบ้านเก่าพี่ ของคนเก่า พี่กดน้ำในชักโครกมาเยอะๆเลยครับแล้วเปิดน้ำในอ่างล้างจานลงท่อมาเลยครับ ผมจะเช็คระดับน้ำครับการไหลครับ
อันนี้กดชักโครกก่อนใช่ไหม
กดมาเลยครับ
อ่างล้างจานเดี๋ยวเราไปต่อท่อข้างหลัง
ไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวพี่สามารถต่อกันเองได้เลยครับ นี่อะไร ท่อแตกนี่หว่า คนละทางกันมาคนละทางกัน อ่าอันนี้มาจากอ่างล้างจาน อะไรสักที่หนึ่ง อ่าฮะ โอเค อ่า ถ่ายมาต่ำๆหน่อยดิต่ำหน่อยเออทางเออนั่นแหละเมื่อกี้มันมองไม่เห็น อืม อ่ะโอเค
ไม่รู้เลย
อืม
โอเคนะ
โอเคไหลไหม
ไหน
โอเคมา
ยังไป
โอเค เรียบร้อยครับสำหรับงานนี้พบกันใหม่งานหน้าครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่อนนุชเจ็ดสิบครับผมบ๊ายบายอย่าลืมศูนย์แปดหก สามสี่ห้า สามห้าหกแปด โอเค